อ๋อ
มวยมารอมาเป็นมวย
ฟาง <laughs> น่าจะเท่าไหร่นี่
เชื่อบูเดียนะ
โอ้ยเนาะ
ประเด็นนี้บางปรำนะ
ได้กี่ก้อนเนาะนี่
เดี๋ยวเปลี่ยนบอก
เอาค่ะวันนี้มาเจองานนาบิ้งเล็กนะคะ นาบางด้วย แต่เป็นนาโคกเนาะ อันนี้ FC มีแต่รุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นวัยรุ่น อ่ะ ตาออกตา โอ้ยนาบิ่งเล็กแต่เนาะพี่น้องเอ้ย งานคือเงินเงินคืองานทำต่อไป อากาศดีๆค่ะวันนี้ ไม่ร้อนเลยนี่ตอนนี้ 11 โมงกว่าละ ลบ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  แต่ฟางเขาสวยนะ ได้ไม่กี่ก้อนเอง ไปเรื่อยๆ วันนี้เรารับมีดแล้วนะคะอาการ ดีขึ้นมากเลยค่ะขอบคุณนะคะพี่สุริยะนะคะและก็ท่านอื่นนะคะที่ร่วมเข้ามาคอมเมนต์แนะนำนะคะ อาการดีขึ้นมากเลยค่ะฟางก้อนสวยมากนะคะ เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนเลยนะคะน้ำหนักก็ดีค่ะ น่าจะที่25 โลขึ้นเนาะ ชาวบ้านพอใจมากค่ะ อันนี้คือ ชาวบ้านมารอเก็บฟางกันแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนท่านอื่นเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อวานเราอัดได้ 400 ก้อนนะคะ วันนี้รับมีดแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ เมื่อช่วงเช้านี่ ลงอัดฟางเนาะเซฟตี้ขาดไป2ตัวนะคะ น่าจะเกิดจากการที่ฟางมันเปียกนะคะ ถ้ายังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่า แมสซี่ของเพื่อนๆสมาชิก อัดกันได้ กันเท่าไหร่กันแล้วนะคะ อันนี้มือใหม่หัดขับค่อยเรียนรู้กันไปนะคะ โอ้ก้อนฟางสวยเป๊ะมากเลย ฟางเราก็ ยังไม่มีจำหน่ายนะคะช่วงนี้ คือ ตอนนี้คือรับอัดอย่างเดียวก่อนนะคะ ถ้าเรามีฟางขายเมื่อไหร่เราจะลงเพจให้ เพื่อนๆได้ รับรู้กันนะคะที่เพจ ฟางทองก้อนเงินบุรีรัมย์นะคะ ยังไงก็ช่วยไปติดตามเพจที่นู่นด้วยนะคะกดไลค์กดให้กำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ทำงานกันไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ยนาโค้งเนี่ยมีแต่บิ้งเล็กๆเลยเนี่ยค่ะ12 ไร่นี่หั่นออกมาแทบจะได้เป็น10บิ้งอะ12 ไร่ไม่ใช่10บิ้งสิ โอ้ยดูอ่ะ มันน่าจะไร่หนึ่งนี่แบ่งออกเป็น3บิ้งด้วยซ้ำนั่นนี่ บ่นๆกันไปนะคะแต่เราก็ทำนะคะงานคือเงินเงินคืองานนะคะ มียังไงทำอย่างนั้นนะคะ มีให้ทำดีกว่าไม่มีเนาะ โอ้ดู ลูกเด็กเล็กแดงมาเต็มทุ่งนากันเลยนะคะ เดินไปดูฝั่ง จะข้ามทุ่งละ ต้องตีโค้งหน่อยนึงแหละนี่ ตีโค้งหน่อยนึง ไม่วนก่อนเนาะพี่โล โอ้สามารถไม่ต้อง โค้งไปเลยนี่คือข้อดีของไอ้ตัว คานที่เป็นข้อ2ต่อ2ท่อนนะคะ ไปโลดลูกพี่ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะถ้าชอบยังไงกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกับเรานะคะ วนิดา วนิดา Channel แล้วก็เพจของเรานะคะฟางทองก้อนเงินบุรีรัมย์นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ มีวัยรุ่น2คนนะ ไปจวดจาดไป